บ้านเก๋ไก๋สไตล์ญี่ปุ่นวันนี้
อืม เป็นบ้านที่แหลมมากเลยค่ะแถมดูแคบมากด้วยสิ
อ่า เออใช่ครับเจ้าของบ้านนี่จะ พบกับปัญหาใหญ่เลยนะ
จริงด้วยไม่น่าจะสร้างบ้านได้นะ
แถมจะเป็นเนินด้วยสิเนี่ยแบบนี้
โอ้จริงด้วยค่ะ พื้นดินเอียงเห็นเห็นเลยอะ
แล้วคุณเจ้าของบ้านสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนก็เลยต้องสร้างเพดานสูงอีกด้วย
表彰、
ปัญหาก็คือแคบ พื้นเอียง รูปทรงของที่ดิน เราจะมาแก้ไขปัญหาทั้งสามข้อนี้ด้วยการใช้บันไดวนภายในบ้าน
เรามาอยู่ที่อารากาวะแล้วนะครับ ถ้าพูดถึงที่นี่ก็คงจะนึกถึงเรื่องของคุณครูผมทองชื่อดังกันเลยใช่ไหมครับ
เบี่ยงเลยเบี่ยงเลย
แต่วันนี้รายการเราไม่ได้เกี่ยวข้องไปไหนกันครับพี่อ๋อน้องสิโอ้ยดูดิ
คำถามพี่
อืม สวัสดีครับยินดีที่รู้จักนะครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
เออยังไงวันนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ค่ะเช่นกันค่ะ
ครับเช่นกันครับ
วันนี้คุณผู้ชายตัวสูงมากเลยนะครับดูสิสูงประมาณเท่าไหร่ล่ะครับ
<laughs> ครับ ร้อยเก้าสิบเซนครับ
ร้อยเก้าสิบเลยเหรอครับแล้วได้เล่นกีฬาอะไรบ้างหรือเปล่าครับสูงขนาดนี้
ครับ ก็มีเล่นบาสนะครับ
โอ้ชื่ออะไรจ้าเรา
ว่าไงชื่ออะไรบอกพี่เขาสิ
ว่าไงครับ
ดาวจัง
ชื่อหนาวจังเหรอเนี่ยโอ้ยแปลกเนาะ หนาวจังอ่ะแต่แต่มันก็หนาว
เป็นเด็กผู้ชายที่ต้องลุยๆหน่อยนะครับ
อ๋อจริงสินะครับก็หนาวจริงๆด้วยนี่นะโอ้
ได้เรือครับเรือเรืออยู่นู่น
เรือเรือไหนเรือลูกอ๋อนี่เรือ
藤代さん家族が住んでいるのは
บ้านของคุณฟูจิชิโร่ที่อยู่ที่ Tokyo เขตอิตาบาชิ บ้านของเขาใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบ นาที ในการเดินทางเข้าสู่ใจกลางเมือง เรียกได้ว่าสะดวกสบายมาก
ถึงแล้วล่ะครับ
โอ้เฮ้ยนี่บ้านหลังนี้เหรอครับเนี่ย
ครับ
เฮ้ยดูดูไปผมว่าเหมือนป้อมตำรวจมากกว่าบ้านนะครับ
<laughs>
ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือบ้านหลังเล็กๆและแคบที่ตั้งอยู่กลางแยกของถนน จะว่าไปก็ดูเหมือนป้อมตำรวจจริงๆ หลังคาที่สูงแหลม กำแพงที่มีสองสีตัดกัน และหน้าต่างบานใหญ่
โอ้พื้นที่นี่แคบมากเลยใช่ไหมครับ
ครับก็ประมาณ สามสิบ กว่าตารางเมตรเองนะครับ ก็แคบไปหน่อยละครับ
อืม
สามสิบ กว่าตารางเมตรก็เทียบเท่ากับเวทีมวยปล้ำแค่นั้นเอง ที่บ้านหลังนี้ดูเล็กมาก ไม่ใช่เพราะคุณเจ้าของบ้านตัวใหญ่ไปหรอกนะคะ
โอ้ย พื้นดินนี่ก็เป็นเนินสูงด้วยนะครับเห็นเป็นเนินขึ้นมาเลยทีเดียวเชียวแหละ
ครับ เป็นเนินแถมพื้นดินยังมีรูปทรงเป็นรูปสามเหลี่ยมอีก
โอ้โหเยอะเลย
ไม่มีอะไรดี
ใช่แล้วล่ะค่ะ พื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่แค่เล็กเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นพื้นที่รูปทรงสามเหลี่ยม แถมยังมีส่วนเกินที่เป็นเนินอีกด้วย สรุปก็คือที่ดินผืนนี้เป็นที่ที่มีข้อเสีย สามอย่างในตัวเลยทีเดียวค่ะ
โอ้มันก็มี บันไดเอาไว้ช่วยแก้ปัญหาเรื่องความเอียงของพื้นใช่ไหมครับเนี่ยแบบนี้นะ
ครับใช่แล้วครับ เอาไว้ปรับระดับพื้นดินนะครับ
อ๋อขึ้นบันไดก็ได้นะอืมครับโอ้เข้ามาเลยเข้ามาเลยครับเหมือนบ้านตัวเอง <chuckles> เออครับครับขอขอ
นี่ครับเชิญเลยครับ
อืมเชิญเลย
ได้เลยครับ
รบกวนด้วยนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
โอ้ยข้างในนี่ดูโล่งดีจริงๆเลยนะครับ
ครับเป็นเพราะเพดานสูงนะครับก็เลยทำให้ดูโล่ง
โอ้ใช่
เมื่อเดินเข้ามาในบ้านจะรู้สึกปลอดโปร่ง เพราะไม่มีกำแพงมาบัง และสามารถมองทะลุไปถึงข้างบนได้ด้วย
ว่าแต่ว่าเข้าบ้านมาก็เจอห้องครัวเลยนะครับมามีห้องครัวอยู่ตรงนี้เลยเนาะ
คือตอนแรกฉันก็ไม่เห็นด้วยนะคะ แต่พอมาลองคุยๆดู คือพื้นที่บ้านเรามันก็แคบจริงๆ
ยังไงครับ
ไอเดียแบบนี้ก็น่าจะเหมาะที่สุดแล้วล่ะค่ะ
เออ มันใช่ครับมันก็จริงอะนะครับถูกต้องเลย
ฉันคิดว่าอย่างนั้นนะคะ
และไม้ตายที่จะทำให้บ้านดูกว้างและใหญ่ขึ้นก็คือ การใช้พื้นต่างระดับมาช่วยให้บ้านดูโปร่งขึ้น แทนการใช้กำแพงกั้นเป็นสัดส่วน
เราเรียกมัน ว่า skip floor นะครับ
Skip floor อ๋อ skip floor เหรอครับ
ครับ ทำขึ้นมาเป็นพิเศษเลยครับ โดยจะเป็นทางวนเดินขึ้นไปยังชั้นบนนะครับ
ทางเดินนี้จะเป็นทางวนขึ้นไปยังชั้นบนของตัวบ้านเรื่อยๆ การทำ skip floor นี้อาจจะเป็นทางแก้ปัญหาทางเดียวของบ้านหลังนี้ และเรื่องความสูงของคุณฟูจิชิโร่ก็เป็นได้ค่ะ หลังจากแต่งงานได้ไม่นาน คุณฟูจิชิโร่ก็ยังอาศัยอยู่ในแมนชั่นใจกลางเมือง จนเริ่มมีความคิดที่จะสร้างบ้านใหม่ ก็เมื่อตอนส่งสคสไปให้เพื่อนสมัยม.ปลาย สคสได้บอกว่าคุณฟูจิชิโร่จะซื้อแมนชั่นใหม่ และเพื่อนของเขาก็ตอบกลับมาว่าลองสร้างบ้านเองเลยไหมครับ จริงๆแล้วเพื่อนของเขาเป็นสถาปนิกนั่นเอง เขาก็เลยอยากจะใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ช่วยเพื่อน
ตอนแรกก็กลัวว่าเขาจะไม่เชื่อเราเหมือนกันนะครับ
และเขาก็ได้มาเจอที่ดินผืนนี้ ซึ่งมีราคาพอๆกับการซื้อแมนชั่นใหม่เลย และก็ซื้อได้ในราคาที่ถูกลงกว่าครึ่งหนึ่งเลยล่ะค่ะ
คุณสถาปนิกเขาก็พาไปดูบ้านที่สร้างบนพื้นที่แปลกๆนะคะ ซึ่งมันก็เป็นบ้านที่โอเคเลยล่ะค่ะ
โอ้ก็เลยเป็นที่มาที่สร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมานะครับโอ้ก็แปลกดีเนาะ
อืมใช่ค่ะ
ปกติก็ทานข้าวกันที่นี่อย่างนั้นเหรอครับ
อืมใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วครับ
ว่าแต่ว่าทำไมถึงมีเก้าอี้แค่สองตัวล่ะครับ
ครับคือทางฝั่งนี้ เราจะเอ่อขั้นบันไดใช้ขั้นบันไดแทนม้านั่งนะครับ
อ๋อ อ๋อมีนายแบบสาธิตให้ดูด้วยว่านั่งแบบนี้เองนะครับ
อ๋อค่ะ <chuckles> ค่ะๆ อย่างนี้แหละค่ะ
เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ประหยัดพื้นที่ได้ดีทีเดียว และนอกจากนี้ ก็ยังใช้เป็นที่เก็บของได้อีกด้วย เรียกว่าใช้งานได้หลากหลายจริงๆ
แบบนี้ถ้าเดินไปในครัวก็จะต้องเดินข้ามบันไดนี้ขึ้นไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืมไม่ใช่ค่ะ เวลาเดินไปในครัวเราได้ทำทางลัดเอาไว้แบบนี้ค่ะ เปิดเคาน์เตอร์ขึ้นแล้วก็เดินเข้าไปได้เลยละค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ
อ๋อเปิดไปอย่างนี้เลย
เข้าไปแบบนี้นะคะ
เคาน์เตอร์แบบยกเปิดขึ้นได้ ช่วยคุณผู้หญิงไม่ต้องเดินอ้อมเข้าครัว แหมสะดวกดีจริงๆค่ะ
ในครัวนี้ก็มีพื้นต่างระดับด้วยใช่ไหมครับ
อืมใช่ค่ะ ตรงนี้จะต่ำกว่าแล้วก็ด้านนี้ก็จะมีระดับเท่ากับโต๊ะกินข้าวเลยล่ะค่ะ
โอ
ด้าน้นี้ค่ะ
คือตั้งใจทำให้อยู่ในระดับเดียวกันแบบนี้นี่เองเข้าใจแล้วล่ะครับ
อืมใช่แล้วค่ะ
และด้วยวิธีการนี้เอง จึงทำให้โต๊ะกินข้าวมีประโยชน์ใช้สอยขึ้นอีกมากมายเลยทีเดียว
แต่ว่าถ้าเดินขึ้นมาทางนี้ก็จะต้องเป็นห้องรับแขกเลยใช่ไหมครับตอนที่ขึ้นมาเนี่ย
ครับใช่ครับ
ระวังหัวจะชนนะครับโอ้โหสูงเหลือเกิน
ค่ะระวังนะ
ห้องรับแขกขนาด สามสิบ ตารางเมตรนี้ก็ดูใหญ่ดีนะคะ สาเหตุนั้นก็คือเราสามารถมองเห็นด้านบนและด้านล่างของบ้านได้ จากห้องรับแขกทำให้รู้สึกกว้างขึ้น
นี่คือหลังคาที่ว่าใช่ไหมครับหลังคา
ครับใช่ครับ
ที่ดูไม่เรียมนี่ก็ตั้งใจจะให้เป็นอย่างนี้เหรอครับ
ครับก็แค่อยากให้มันดูสูงๆโล่งๆไว้เฉยๆนะครับ
โอ้ เรียกว่าทำเพื่อตัวเองโดยเฉพาะเลยจะได้ไม่ชนเนาะ
<laughs> ครับ <laughs>
<laughs> เยี่ยมเลยนะครับอย่างนี้สูงมากเลยนี่
ส่วนทางด้านติดหน้าต่างก็มีมุมโต๊ะทำงานด้วย หน้าต่างบานนี้ใหญ่ดีจัง แต่ด้านนอกที่มองเห็นก็คืออาคารเรียนของโรงเรียนประถม พอถึงฤดูใบไม้ผลิ ตรงนี้จะงดงามไปด้วยดอกซากุระนั่นเอง และเมื่อเราเดินขึ้นบันไดต่อไปอีก เราก็จะเจอกับห้องใต้หลังคาทรงสามเหลี่ยม ซึ่งตอนนี้เอาไว้ใช้เก็บของเล่นเด็ก เพราะว่าเด็กกำลังโตก็เลยมีของเยอะค่ะ
เอาไว้เล่นแบบนี้ได้ด้วยเนาะโยนแบบนี้เลยนะครับโอ้ว้าวโหนี่รุนแรง
ครับ
วิธีการเล่นของเด็กบ้านนี้ก็ไม่เหมือนบ้านทั่วไปซะด้วย
ว้าว
อีกสักครู่เราจะไปดูชั้นบนสุดของบ้านกัน รับรองว่าแปลกและน่าสนใจแน่ๆบ้านของคุณฟูจิชิโร่ที่เขตอิตาบาชิ เป็นบ้านที่มีพื้นที่น้อย รูปทรงแปลกและเป็นเนิน แต่ก็แก้ปัญหาเหล่านี้ได้ด้วยการทำ skip floor ทำให้บ้านหลังนี้มีบันไดวนเป็นศูนย์กลางของบ้าน
ขึ้นไปเจอกับอะไรอย่างนั้นเหรอฮะอะไรอ่ะ
อ่างล้างหน้าค่ะ
อ๋อจริงด้วยสิแต่ว่า
ค่ะ
รูปร่างมันแปลกๆนะนี่อ่างนี้นะครับโอ้โหย
ก็ทำตามรูปทรงของบ้านเลยแหละค่ะ
คือเพื่อประหยัดพื้นที่นะครับ
เอาว่าแต่ว่านี่เป็นห้องของยูตะอย่างนั้นเหรอเนี่ย ว้าวยูตะอยู่ในนี้เหรอ
ไปยืนบังทำไมล่ะลูก
<laughs> ไม่ใช่มึงยูตะถอดกางเกงทำไมล่ะเนี่ย
อุ๊ยตายแล้ว
ห้องน้ำก็เป็นทรงนี้เลยเหรอครับ โอ้ย
ค่ะ ทรงสามเหลี่ยมนะคะ
สามเหลี่ยมเหรอเนี่ยโอ้
ค่ะ
สุดยอดเลย
ห้องน้ำจะอยู่บริเวณหลังคาของบ้านทำให้มีรูปทรงแปลกๆแบบนี้ล่ะค่ะ ก็ดูแปลกตาดีนะคะ
พื้นที่ด้านนอกค่อนข้างจะแคบนะครับ
อ๋อครับ
แต่อ่างนี่จะใหญ่พอดีเลยล่ะครับ
ต้องบอกว่าใหญ่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ
ครับ
คือสามีเขาบ่นค่ะว่าไม่ไม่เคยได้นอนยืดขาแช่ในอ่างเลย
อ๋อครับ
ก็เลยทำให้อ่างพอดีกับตัวเขาค่ะ
โอ้นั่นสินะครับก็สูงนี่นะ
สุดท้ายก็เลยออกมาเป็นอ่างแบบนี้ และเวลาฉันลงไปแช่มันก็ใหญ่ไปหน่อยค่ะ ถ้าไม่ระวังก็จมน้ำได้
แต่เป็นอ่างในฝันของผมเลยนะครับ
อืม อย่างนั้นเลยล่ะค่ะ
โอ้ ใช่ใช่ครับ
ฉันอาจจะจมได้เลยนะคะอ่างใหญ่ค่ะ
จริงเหรอครับเนี่ย โอ้สุดยอดเลยเนาะ
ค่ะ
อ่างในฝันเลย ยูตานี่รู้งานดีจริง ๆ เลย ยูตาทำอะไรเนี่ย โอ้นอนให้ดูเลย ต้องนอนอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้
อาจจะอันตรายสำหรับเด็กไปหน่อย เวลาอาบน้ำก็เลยต้องมาเป็นคู่
โอ้ย
อืม
บ้านของคนญี่ปุ่นนี่ถึงจะมีพื้นที่แคบแต่เรื่องอ่างน้ำนี่ยอมกันไม่ได้จริงๆเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าไหมคะ
อืมแต่ถึงจะบอกว่ายืดขาได้เนี่ยพอลงไปจริงๆนี่ขาก็ติดอยู่ดีนะนะจริงไหม
ยูตะก็ดูตัวเล็ก ค่ะ
จริงด้วยค่ะดูเล็กลงไปเลยนะ
อืม
ๆใช่ เล็กจริง ๆ นะคะ สังเกตดูสิคะ <chuckles>
ค่ะ แต่ว่าที่ตรงนี้ไม่ไหวจริงๆเลยนะคะ
อ๋อ ค่ะ ก็มีข้อเสียอยู่สามข้อ
มันยังไงไม่รู้นะคะ
อย่างที่ดูกันไป ใช่ไหมคะ
ครับ
ทั้งแคบแล้วมันก็เป็นเนิน แถมยังมีรูปทรงสามเหลี่ยมด้วยน่ะค่ะ
ใช่ อืม
ตรงที่เป็นเนินนั้นมันก็สูงประมาณสัก เอ่อ สี่ องศาได้มั้งคะเนี่ย
ใช่ใช่
ตรงบริเวณนี้นะคะ
คือป้ายห้ามเข้าหน้าบ้านนี่ดูเผินๆเหมือนป้ายชื่อของบ้านเลยอะนะ
อ้อ <chuckles> จริง ๆเสียด้วย
ถ้าเขียนชื่อฟูจิชิโร่นี่ก็ใช่เลย
<chuckles> ใช่ ๆใช่ เลย
ว่าแต่ข้างในเนี่ยมันไม่ได้แคบอย่างที่เห็นเลยนะเพราะ
อืม
อือฮึ
สคริปต์ฟลอร์ใช่ไหมคะ
เออใช่ค่ะ
อืม
แล้วเขาก็ใช้วิธีนี้แก้ปัญหา สาม ข้อนี้เลยนะคะ
ครับ
บันไดในบ้านมีถึง สามสิบสอง ขั้นเลย
อือ
ค่ะ
ค่ะ
หือ
เรียกได้ว่าคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเนี่ย
เยอะไหมคะ? อืม
หืม
ไม่มีทางอ้วนแน่นอนเนาะ
อะ ฮะ
อืม
เดินขึ้นเดินลงกันทั้งวันเลย
ก็
อืมนั่นดิ
อะเนาะ
ค่ะ เป็นบันไดในบ้านนี่ก็ค่อนข้างจะสูง
อา
อืม
ค่ะจะว่าไปก็ลำบากเหมือนกันนะคะเนี่ย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
เหนื่อยแย่เลยล่ะนะถ้ามีลิฟต์นี่วนขึ้นไปคงสบาย
ค่ะ เออไม่ไหวมั้งคะแบบนั้นน่ะนะ
เหรอผมขอให้มีลิฟต์นะมัน
อ๋อ เดี๋ยวไม่ผอมนะคะ
วนๆขึ้นไป
อืมคงจะไม่
คุณไม่ได้ออกกำลัง
เอาเหรออ๋อเน้น
ดีไม่ไหว
ค่ะ
เรื่อง
หรอกค่ะ
อาใช่ค่ะ
สุขภาพอืม
วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ ที่พามาชมบ้านในวันนี้นะครับ เนาะขอบคุณจริง ๆ เลยครับ
ครับยังไม่หมดนะครับด้านล่างมีอีกห้องนะครับ
ยัง ยังมีอะไรอีกครับ
ครับ
โอ้ยน่าตื่นเต้นจังเลยบันไดวนอีกแล้วเหรอครับ โอ้วนใหญ่เลย
จริงๆแล้วบ้านหลังนี้มีห้องใต้ดินซ่อนอยู่ด้วยล่ะค่ะ
เฮ้ย ตรงนี้ก็มีประตูด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห
<laughs> ใช่ครับ
ประตูปริศนาที่อยู่ระหว่างบันไดวนนี้คืออะไรกันนะ
เปิดเลยดีกว่า โอ้โหเฮ้ยห้องน้ำเหรอเนี่ย
ครับ
ห้องห้องส้วมเหรอครับ
<laughs>
โอ้อยู่นี่นี่เองนะมาแอบอยู่ตรงนี้นึกว่าอยู่ตรงไหน
ครับ
ด้วยพื้นที่ที่มีจำกัดทำให้ห้องส้วมนี้ต้องมาอยู่ตรงระหว่างบันไดลงชั้นใต้ดิน
อย่าแอบดูสิครับ
โอ้ยไม่ดูหรอก
<laughs> พอลงมาก็จะเป็นทางเดินนะครับ
โอ้โหนี่มันต้องบอกว่าลึกลับซับซ้อนมากๆเลยนะครับ โอ้มีหน้าต่างตรงนี้ด้วยเนาะ
ครับ มีหน้าต่างตรงนี้
โอ้ยอยู่ชั้นใต้ดินไม่ใช่หรือไงครับเนี่ยฮะจริงๆด้วยเนาะโอ้โหตกใจอ่ะ
คือมันไม่ได้อยู่ลึกขนาดนั้นนะครับแค่ลงในดินครึ่งเดียวเท่านั้นเองฮะ
อ๋อ แค่นิดเดียวครึ่งเดียว
ครับ
ด้านนอกหน้าต่างจะอยู่พอดีกับระดับพื้นดิน แต่ถ้ามองจากด้านนอกก็จะเห็นเป็นแบบนี้แหละค่ะ
เวลามีสาวๆใส่กระโปรงสั้นเดินผ่าน ก็มีแอบลุ้นเหมือนกันนะครับ
หืม โอ้โหแบบนั้นน่ะผิดกฎหมายนะครับเนี่ยโอ้ย
<laughs>
ชั้นใต้ดินจะเป็นห้องนอนและห้องเด็ก
เพราะว่าพื้นที่นี้เป็นเนินนะครับ
ครับ
แค่ขุดนิดเดียวก็ทำห้องใต้ดินได้แล้ว
โอ้จริงด้วยสินะครับคุณนิดเดียวเองอะ
ถ้าเป็นเนินสูงก็จะไม่ต้องขุดลึกเท่าพื้นดินปกติ ปริมาณดินที่ต้องขุดก็จะต่างกันมากเลยล่ะค่ะ ถึงแม้จะเป็นบ้านที่ต้องเดินขึ้นเดินลงตลอดเวลา แต่ก็มีการวางแผนมาอย่างดี เริ่มจากตื่นนอนตอนเช้าก็เข้าห้องน้ำก่อนเลย เสร็จแล้วเดินขึ้นบันไดมาก็จะเจอหนังสือพิมพ์มาส่งพอดี ก็หยิบมาได้ แล้วก็อ่านระหว่างเดินไปโต๊ะกินข้าวได้ เอ๊ะ ทำไมถึงมีหนังสือพิมพ์อยู่ตรงนี้ล่ะ แปลกจริงๆเลย จุดเด่นอีกอย่างของบ้านก็คือช่องรับจดหมายและหนังสือพิมพ์จะอยู่ที่ด้านข้างถนน เพราะฉะนั้นหนังสือพิมพ์ก็จะถูกวางอยู่ตรงนี้ทุกเช้า
ยังมีห้องที่ยังไม่ได้ดูอีกนะครับ
ยังมีที่ยังไม่ได้ดูอีกเหรอครับ
ครับ
อืม
ที่บ้านหลังนี้ยังมีห้องที่กว้างพอๆกับห้องรับแขกซ่อนอยู่อีก ไปดูห้องลึกลับที่ถูกซ่อนอยู่กันเลยค่ะ
โอ้ยแต่นี่ก็มาดูทั่วบ้านแล้วนะครับ
จริงๆแล้วยังมีอีกนะครับ ทางนี้เลยครับ
โอ้ครับเอางั้นก็ไปดูกันเลยแล้วกัน
ตรงนี้มีประตูอีกบานนะครับ
โอ้ จริงด้วยมีประตูอีกแล้วเนอะอะไรนะครับ
ครับ ห้องนี้ก็คือ
โอ้ ว้ายที่จอดรถเหรอเนี่ยโอ้ย
ใช่ครับ
ที่ด้านล่าง skip floor มีที่จอดรถ built-in แอบซ่อนอยู่ ความกว้างก็ประมาณ สามสิบ ตารางเมตร
โอ้โห นี่เป็นรถของคุณพี่ผู้ชายเหรอครับเนี่ยคลาสสิกสุดๆเลยนะแต่มันไม่เหมาะกับขนาดตัวพี่เลยนะครับเนี่ยพี่จะนั่งได้เหรอครับขับได้เหรอเนี่ย
ครับ ใช่ครับ <laughs> คือผมชอบรถคันเล็กๆนะครับ
อ๋อชอบรถเล็กอืม
ฮะ
รถสุดที่รักของคุณผู้ชายผู้สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรก็คือมินิค่ะ เป็นรุ่น limited ของพอลสมิธซะด้วย
ว่าแต่ว่าที่พื้นที่ตรงนี้กว้างมากเลยนะครับ
คือตอนสร้างบ้านสิ่งที่ผมอยากให้มีในบ้านมากที่สุดก็คือที่จอดรถแบบ built-in นี่แหละครับ
โอ้
นะดูแล้วมันน่ารักดีอะครับ
แต่ว่าถ้าเอาพื้นที่ตรงนี้ไปขยายส่วนของห้องรับแขกหรือว่าส่วนอื่นผมว่าไม่ดีกว่าเลยครับใช่ไหมครับคุณพี่ผู้หญิง
ใช่ค่ะ แต่ฉันเห็นเขาบ่นอยากได้อยากได้มานานแล้วล่ะค่ะ สุดท้ายก็เลยยอมเขา
อ๋อ
ให้เขาทำตามใจนะคะ
สรุปว่าพูดไป
จะได้มีความสุขนะคะ
บอกไปก็เท่านั้นนะนะไม่ไม่ได้ช่วยอะไร
เออใช่ค่ะ
แต่มีที่จอดรถอยู่ในบ้านก็สะดวกดี เวลาฝนตกไปซื้อของกลับมาบ้าน ก็จอดรถในบ้านไม่ต้องเปียกฝนด้วย คุณผู้หญิงเองก็ชอบที่จอดรถนี้เหมือนกัน แต่ว่า
ที่จอดรถแบบนี้มันก็สะดวกดีนะคะ
ยังไงครับ
แต่ปัญหาก็คือรถนี่แหละค่ะ
แต่อ๋อเขาก็เข้าใจครับเข้าใจ
น่าจะเปลี่ยนไปใช้รถที่มันใช้งานในชีวิตจริงได้ดีกว่านี้นะคะ
โอ้โห ครับเข้าใจครับแบบนี้นี่เองนะถ้าทางคุณพี่ผู้หญิงเนี่ยเก็บกดอัดอั้นตันใจมากเลยเนี่ย
ฉันอยากให้เป็นอย่างนั้นนะคะ ค่ะ
แหมคุณ
อืม
อืมค่ะ
ผู้ชายเขาก็สูงตั้งร้อยเก้าสิบแล้วมาขับมิ
อืม
อะฮะ
นิเนี่ยมัน
อืมนั่น
นั่นดิ
ไม่ไหวเลยนะคะเนี่ย
น่ะสิ ค่ะเวลาขับก็คงจะอึดอัดน่าดูเพราะมันต้องโอ๊ยตัวหนีบอยู่ในรถนะคะ
อืม เออหนีบเลย
รถมันเล็กมาก
นั่นสิคะ
คือผู้ชายส่วนมากก็ชอบที่จอดรถแบบนี้ด้วยกันทั้งนั้นนั่นแหละ
ๆอ๋อ
ค่ะ
นะอารมณ์เดียวกันกับเรื่อง Thunderbird ประมาณว่ามีที่จอดรถซ่อนอยู่ในตัวบ้านอะไรแบบ
ค่ะ
แหมคุณก็จินตนาการเหลือเกินนี่ดูนี่ดีกว่ารายละเอียดของบ้านนะคะ
นั้นนะเอาขับออกไปได้เลย อาเชิญเถอะ
ค่ะ
ราคาที่ดิน สิบเก้าล้านห้าแสนเยนค่ะ
อ้อ
อืม
เป็นเพราะว่าข้อเสียทั้งสามข้อก็ทำให้ได้ราคาที่ดินที่ถูกกว่าปกตินะคะเนี่ยถูกกดราคาซะแล้ว
สามตารางเมตรนิดๆราคาหนึ่งล้านเยนเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
ทั้งหมดก็ราคาประมาณนี้นะคะส่วนราคาค่าก่อสร้างก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านเยนค่ะ
อืม
ก็สูงอยู่นะคะแต่ว่าตอนสร้างบ้านจะมีส่วนที่เป็นเนินด้วยล่ะค่ะ
อืม อืมอ๋อ
ก็เลยได้ถูกลงไปอีกเนี่ยแหมความเนินเนี่ยช่วยได้ใช่ค่ะตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวชี้ให้ดูนะคะตรงนี้ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูคำถามของบ้านฟูจิชิโร่กันเลยดีกว่านะคะ
ส่วนนี้ใช่ไหมเนี่ย อืม
ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะทางด้านหลังบ้านของคุณฟูจิชิโร่มีหน้าต่างอยู่ใช่ไหมคะหน้าต่างนี้มีหน้าที่ทำให้แสงแดดส่องเข้ามาในบ้านแล้วก็เอาไว้ชมวิวข้างนอกด้วย
ค่ะ
อืม
ก็อยากจะทราบว่าประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของหน้าต่างนี่คืออะไร
หน้าต่างนี่อยู่ตรงที่จอดรถเหรอ
ค่ะส่วนชั้นบนก็เป็นห้องรับแขกและค่ะตรงนี้นะคะหน้าที่สำคัญอีกอย่างของหน้าต่างนี้คืออะไรนี่ค่ะคำถามอยากทราบค่ะ
ครับ ครับ เออ อะไรเอ่ย
สำหรับ
อืม
ทำอะไรล่ะคะ
นั่นดิ
คุณผู้ชายเขาคงจะเอาไว้ทำอะไรสักอย่างตอนอยู่บ้าน
เอาไว้ทำอะไร
ตายแล้วจะ
มั้งคะ
เออเปิดหน้าต่างเล่นเหรอ
งงกันใหญ่แล้วนะคะเนี่ย ไม่ไม่มันไม่น่าจะใช่เปิดหน้าต่างไม่ถึงกับ
เออใช้ทุกวัน ใช้
อะไร
ทุกวันแต่ก็บ่อย
ทุกวันเปล่าครับเนี่ยนะผมอยาก
ค่ะ
เออ
รู้ในจุดนี้
ก็มีบ้างเหมือนกันนะคะเท่าที่เห็นก็ไม่บ่อยค่ะ
อืม อ๋อเหรอ
ก็
อืม
อ๋อ
เอ๊ะ
ก็
อะไรนะ
เออด้านหลังเป็นที่ประกาศขายเหรอ
อะไรคะ ใช่ใช่กำลังหาคนซื้ออยู่นะคะนี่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 เลยค่ะตรงนี้ค่ะ
เออ เอาไว้แอบดูหรือเปล่าว่ามีใครสนใจจะมาซื้อที่ตรงนี้ไหมอะไรแบบนี้หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> แบบนี้ก็ต้องนั่งเฝ้ากันทั้งวันเลยนะสิคะโอ้
เออใช่ๆนั่งจ้องกันทั้งวันละแบบว่ามีคนมาแล้วมีคนมาแล้วอะไรแบบนี้เราวิ่งไปดูกัน
<laughs> เข้าใจคิด <laughs> ค่ะค่ะ
จากตรงนี้ก็มองเห็นรถที่จอดอยู่ด้วยนะครับ หรือว่าจะเอาไว้โชว์รถใช่ไหมครับนี่น่ะเห็นหน้ารถอยู่เลย
คือถ้าลองขึ้นไปนั่งดูก็จะรู้เลยล่ะครับ
อ๋อเหรอ
ถ้าขึ้นไปนั่งบนรถจะเป็นยังไง เราได้ลองติดกล้องเอาไว้แล้ว
อืม โอ้ย อ๋อรู้แล้ว เห็นหมดเลยอ่ะ
เห็นอะไรเหรอคะ
โอ้ย
เวลาขับออกมาก็จะเห็นทั้งคนทั้งรถเลยล่ะครับ
เอามีไว้แบบนี้นี่เองเหรอครับโอ้ฉลาดมากเลยเนี่ย
ครับ
หน้าที่ของหน้าต่างนี้ก็คือเอาไว้มองด้านขวาตอนขับรถออกจากบ้านนั่นเอง
อืม เผื่อมีรถสวนมานี่เองโหแจ๋วเลยนั่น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 แล้วแล้วทางด้านซ้ายทำไงล่ะครับ
อ๋อซอยนี้เป็นวันเวย์นะครับ
โอ
จะมีรถมาจากด้านขวาเท่านั้น
้ ดูแต่ด้านขวา
พอมีหน้าต่างนี้ก็สบายขึ้นเยอะแล้วครับ ปลอดภัยครับ
อืม
เยอะไปครับแม่
อืมไม่หรอกนะลองดูนะ
และแล้วก็ได้เวลาเตรียมอาหารเย็น เมนูวันนี้ก็คือ
นี่ครับ
ยูตาคุงก็มาช่วยคุณแม่ด้วย งั้นทุกคนพูดพร้อมกันนะครับ
เอาได้ได้ได้
ทานแล้วนะครับ
ทานแล้วนะครับทำเกี๊ยวซ่ากินเองด้วยเหรอครับเนี่ย โอ้โห โอ้ยอร่อยจริงๆเลย
น่า
เฮ้ย
อร่อยครับที่หนึ่งเลยครับ
เยี่ยมไปเลยเยี่ยมเลย ว่าแต่ว่าคุณผู้ชายชามใหญ่ไปหรือเปล่าครับเนี่ยของผมดูเล็กไปเลยนะเนี่ย
นี่ครับ
วันนี้มันอะไรเนี่ยชามหรือกระทะเนี่ยนี่ชามข้าวปกติเหรอครับ
<laughs> ครับปกติครับ
จะได้ไม่ต้องกินหลายชามไงล่ะคะ
โอ้จริงด้วยชามเดียวอยู่เลยนี่
<chuckles>
ค่ะใช่ค่ะ
วัยกำลังโตจริงๆเลยนะเฮ้เหมือนยูตะเลยยูตะชอบบ้านเก่าหรือว่าบ้านนี้มากกว่ากันนะว่าไงยูตะ
ครับ
ครับ
บ้านน่ะชอบบ้านไหนเหรอบ้านนี้ชอบไหม
ชอบ ชอบบ้านตอนนี้ครับ
เออบ้านตอนนี้เหรอทำไมชอบบ้านตอนนี้ล่ะฮะ
ครับ ก็มันมีบันไดเยอะดีครับ
แล้วหมุนทำไมอ่ะ อ๋อมีบันไดเยอะสนุกดีวิ่งได้
<laughs>
ครับ
ตลอดอืม
คือเขาชอบหาที่วิ่งเล่นในบ้านไปเรื่อยนะครับ
โอ้ดีครับ
ก็เลยสบายใจ ชื่อของเขาก็เขียนด้วยยูที่แปลว่าเล่นนะครับ
อ๋อครับอืมชื่อให้อยู่แล้ว
เขาชอบเอ่อเล่นเครื่องบินพับนะครับ
อ๋อครับ
แต่อย่างว่าเด็กๆก็ต้องชอบขึ้นไปเล่นบนที่สูงๆอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อืมอย่างนั้น
แต่ก็ไม่มีใครสอนนะคะเขาขึ้นไปเล่นของเขาเองแล้วก็บอกว่าเป็นจุดที่เอาไว้ปล่อยเครื่องบินได้ด้วยนะคะ
อ๋อไปเองเลย อ๋อครับครับ
<laughs>
เป็นพื้นที่ที่ไม่น่าจะสร้างบ้านได้เลย แต่ก็สร้างเป็นบ้านที่ยอดเยี่ยมขึ้นมาจนได้ ช่างขัดกับส่วนสูงของคุณฟูจิชิโร่จริงๆเลยล่ะค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าหน้าต่างนั้นจะมีประโยชน์แบบนี้ค่ะ
ใช่ ด้านซ้ายมือไม่จำเป็นจะต้องมองเลยก็ได้นะ แค่มีด้านขวาก็พอแล้ว
อ๋อค่ะ
ก็คงเอาไว้แอบส่องสาวแถวๆนั้นด้วยนะนี่ประโยชน์ร่วมเข้าไปอีก
<chuckles> โอ้ย
แหม
ทำไม่ได้แล้วค่ะหัวแตกสิคะ <laughs> แหมไม่ได้ไม่
อ้าวไม่แน่หรอกคุณเอ้ย
นี่คุณ
ได้
อย่าพูดแบบนั้นสิ
เออ เออ
ว่าแต่ดีจังเลยนะคะ ที่ลูกเขาก็ชอบบ้านนี้ด้วยอะค่ะ
เออ
นั่นน่ะสิคะ
อืม ชอบบ้านแบบเนี้ย
ใช่แค่ลูกๆชอบพ่อแม่ก็ดีใจแล้วล่ะนะดูสิเขาวิ่งเล่นไปทั่วบ้านเลยคุณก็เห็นนี่อืม
ถูกต้อง นั่นน่ะสิคะ นี่ถูกต้องแล้วค่ะ
อืม
แหมอยากกินเกี๊ยวซ่าจังเลยอะ
อ้าวหิวแล้วสิเนี่ยเอ
ใช่สิ
<chuckles>
อ ยูตะเขาก็ทำหน้ากินดีเหมือนกันนะ
ใช่
อ๋อไม่ไปตอนนี้ไม่ทันแล้วนะคะเนี่ยนะอย่าไปเลยนะ
เหรอแหมวันหลังต้องลองทำเองบ้างแล้วล่ะนะครับนะท่านผู้
จะ ใช่ใช่ใช่นะอยาก
ดีค่ะ
ชมก็ลองทำนะ
กินต้องทำเอง
อยู่ที่บ้านก็ทำกันได้ที่
ค่ะ
ค่ะเมนูคืน
บ้านครับ
ค่ะ
นี้คุณต้องเป็นเกี๊ยวซ่าแล้วล่ะ
<laughs>
ตอนต่อไปเราจะนำเสนอบ้านรูปทรงพีระมิดที่อยู่กันถึงสองรุ่นมาแล้ว เป็นบ้านที่อยู่ด้วยกันทั้งรุ่นพ่อและรุ่นลูก
โอ้ยใช้ได้เลยครับ เยี่ยมเลย
เป็นบ้านที่อยู่ร่วมกันได้อย่างไม่ต้องกังวล คุณพ่อที่สามารถสนุกกับงานอดิเรกได้ทั้งวัน และคุณผู้หญิงก็เป็นยอดนักประดิษฐ์ตัวยง ติดตามชมให้ได้นะคะ อย่าพลาดเป็นอันขาดค่ะ
อย่าลืมส่งข้อมูลบ้านที่น่าสนใจมานะคะ
อุ้ย อืม เรารออยู่ครับ
เนี่ย นี่จะต้องทำแบบนี้อีกนานไหมเนี่ยคุณ
ถึงพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะ เอาทำไปเรื่อยๆ
อ๋อ
เออ
พร้อมๆกันสิพร้อมๆกันหน่อย
เออเอา